สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับก็เป็นที่ทราบดีกันนะครับว่าพี่ชลีจะเสาะแสวงหาบรรดาที่พักเด่นๆเลยนะครับแล้วก็ที่พักดีๆสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ดีหมายถึงหนึ่งธรรมชาติอันนี้ชอบมากนะครับวันนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็อยู่ในเขตของอำเภอขลุงนะครับแต่ว่ากันตามจริงแล้วนะครับรีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์แห่งนี้นะครับคือตรงตรงนี้จะเป็นโฮมสเตย์นะครับโฮมสเตย์แห่งนี้นะครับจะอยู่ติดกับแหล่งท่องเที่ยวคือแหลมสิงห์ของจังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่ขลุงริเวอร์วิวโฮมสเตย์นะครับขลุงริเวอร์วิวโฮมสเตย์นะครับจะเป็นรีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติสองข้างเป็นเป็นคลองน้ำจากทะเลเลยครับมีปลา มีปูมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราต้องเดินทางด้วยเรือด้วยนะครับนั่งเรือมาแป๊บเดียวประมาณสักสิบห้านาทีเท่านั้นก็ชมธรรมชาติไปนะครับ ท่านผู้ชมครับที่มาที่ไปของขลุงริเวอร์วิวนะครับก็ต้องนี่เลยครับลุงผมเองนะครับลุงเสกนะครับลุงเสกจะเป็นผู้บริหารขลุงริเวอร์วิวแห่งนี้ครับลุงเสกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อทำไมลุงเสกมาเปิดขลุงริเวอร์วิวฮะ
ก็เราคือเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ
อืมใช่ใช่เพราะแถวนี้นะป่าโกงกางเต็มไปหมดเลย
ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนจะตื่นตัวเรื่องธรรมชาติกันมาก
ฮะ แน่นอนเมืองไทยเราเอายกตัวอย่างกรุงเทพมันไม่มีต้นไม้ให้เห็นใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับใช่ครับ
มาจากกรุงเทพจันทบุรีแป๊บเดียวขึ้นโทรเวย์มาถึงลงมาที่ขลุงมาสัมผัสธรรมชาติมานอนสบายๆ
ครับ ครับ
ครับนี่ก็คือที่มาที่ไป
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้ว ลุงนึกยังไงครับมาปลูกเป็นเรือนไม้เรือนแพอะไรต่างๆนี่อยู่ในบริเวณนี้เพื่อ
ก็ให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสกับธรรมชาติ
อืม
จริงๆครับ
จริงๆจริงแน่ฮะ จริงแน่เพราะลักษณะของบ้านแต่ละหลังยกตัวอย่างด้านหลังเราอันนี้ลุงตั้งชื่อว่า
อ่าอันนี้ ลำแพน
เรือนรำแพน
ลำแพนครับ
เป็นสะพานไม้ทอดไปกลางบ่อเลย
ครับ
โอ้แต่มันไม่ใช่บ่อธรรมดามันใหญ่มาก น่าจะสักยี่สิบสามสิบไร่
สามสิบกว่าไร่ครับ
นั่นสิผมว่า อยู่ท่ามกลางบ่อน้ำเลย
ครับ
โอ้โหอันนี้อันนี้ก็เป็นวิวอีกวิวหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้ววิวที่ผมเดินผ่านสำรวจเมื่อกี้นี่มันเป็นวิวบ้านต้นไม้
ครับ
นั่นลุงออกแบบเอง
ครับ
เหรอสลักประตู <laughs> ชอบมาก สลักประตูแบบนั้นไปหาที่ไหน
ก็เอ่อแถวแถวนี้เองนะฮะ
อ๋อ
คือเราเดินไปตรงไหนเจออะไรที่มันแปลกๆเราก็เก็บเอามา
ท่านผู้ชมครับลุงแกเป็นอาร์ตมากๆเลยแกเอาสลักประตูแต่จริงๆมันเป็นรากไม้หรืออะไรสักอย่าง
เออเป็นกิ่งไม้ครับ
เป็นกิ่งไม้เอามาทำเป็นสลักสวยมากเด่นมากนะครับลอกเลียนแบบได้แน่นอน อ่านี่ก็คือที่มาที่ไปของขลุงริเวอร์วิวใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เวลานักท่องเที่ยวมาพักเนี่ย ภายในบรรยากาศหรือภายในบริเวณของเราเนี่ยเรารองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะแค่ไหน
ก็ประมาณสักร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคน
ครับ
ได้นะ
คือถ้าเต็มที่นะฮะ
เต็มที่นะ
ครับ
เพราะบ้านหลังหนึ่งมันได้ประมาณสักยี่สิบสามสิบ
สี่ยี่สิบอ่าอย่างเรือลำแพนนี่ก็หลังละยี่สิบ
หลังละยี่สิบชั้นบนชั้นล่าง
ครับ ครับ
โอ้อินเทอร์เน็ตเรามีไหม
ก็มีนะฮะ
มีนะ
มี
ท่านผู้ชมครับที่นี่นะครับไม่ใช่ว่าจะด้อยพัฒนา <laughs> แต่ที่นี่มีอินเทอร์เน็ตใช้ด้วยเอ่อท่านท่านนั่งท่านนั่งในตรงตรงมันมันจะเป็นห้องอาหารนะครับอินเทอร์เน็ตแรงมากเลยกินนี้พี่ชลีนั่งเล่นเป็น Wi-Fi เลยครับที่นี่ ของเขาเยี่ยมมากนะครับเออลุงครับในกรณีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักที่เราเนี่ยฮะ นอกจากเนื่องเนื่องจากว่าเรา เกือบจะลงทะเลไปแล้ว <laughs> อาหารเรามีอาหารทะเลไหม
มีครับก็มีปูและพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ย
อาหารทะเลเรามีพร้อม
ครับเพราะว่าทางนี้เป็นแหล่ง ติดกับ
ทะเล
ทะเลแล้วก็ คลองก็เป็นคลองธรรมชาติที่น้ำเข้ามาจากทะเล
อ๋อปูปูนี่สิปูอะไรปูปูทะเล
ปูทะเลครับ
โอ้โหปูทะเลอร่อย
ครับ
ปูทะเล ปูทะเลในจังหวัดจันทบุรีนะครับขึ้นชื่อลือชาว่าเขาเนื้อแน่นนะครับไม่ใช่ปูโพลกปูหลวมไม่มีเนื้อที่นี่เนื้อแน่นเปี้ยเลยแล้วลุงลุงมีลุงมีพวกนี้ให้
ครับ
จะทำปูผัดผงกะหรี่หรือทำปูย่างปูต้มอะไรได้หมดเลย
ครับ
เรามีจัดให้ไหม
มีครับเพราะเมนูประจำอยู่ก็มีอยู่แล้ว
อ๋อเรามีเมนูให้สำหรับลูกค้า
ครับ
อ่าสั่งอาหารจะหิวตอนไหนลุงลุงเสกกินข้าวอะไรนี่ได้เลย
ครับ
ปูมีไม่ขาด
ครับ
มีไม่ขาด <laughs> อาหารทะเลมีไม่ขาด
ครับ
กินได้แบบอิ่มละ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมเป็นไงครับท่านผู้ชมที่นี่นะครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับมาพักที่ขลุงหรือมาพักที่จังหวัดจันทบุรีนะครับพี่ชลีแนะนำเลยที่นี่เขาเยี่ยมจริงๆนะครับขลุงริเวอร์วิวรีขลุงริเวอร์วิวโฮมสเตย์นะครับเพราะที่นี่เป็นโฮมสเตย์อยู่กันแบบสบายๆครับแล้วบรรยากาศเขาเงียบสงบจริงๆนะครับต้องการมานั่งอ่านหนังสือหรือต้องการมาจัดกิจกรรมกลุ่มเล็กๆสบายๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนึกถึงที่พักดีๆในจังหวัดจันทบุรีนะครับนึกถึงขลุงริเวอร์วิวโฮมสเตย์นะครับพี่ชลีรับรองของเขาเยี่ยมจริงๆ ท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์และพบกันใหม่ครับในทริปหน้าสวัสดีครับ